สวัสดีครับ ช่องมานะจังครับ วันนี้มาตกปลาทะเลครับ เปลี่ยนบรรยากาศ หากินทะเลบ้างครับ ไปลุ้นครับ ได้ไหม
สายนี้แหละกลาง
ตรงนี้สิ
เรียบร้อยดีอย่างเงี้ย
ตัวแรกตัวแรก
ผมกลับมาได้ปลานี่บ่อยเราโยนทิ้งหลายตัวต้องเอาแล้วเนี่ยนะ เนี่ย ให้เหยื่อเหลือๆ
อ๋อ ตัวแรกครับปลาจวด นี่ ปลาจวดน้อย ถ้าปลาตักแดดอร่อยครับนี่ แดดเดียวอะ ออดออดออดเลย วางปุ๊บกินปั๊บ
นะ
อยู่เว้ย พัดอ่อนนี่ว่าตอนเนี้ย
ฮะ อันนี้อยู่
ไซส์ก็ยังพันอย่างเงี้ย
นี่ มาอีกแล้วครับ วัดไม่ค่อยทันนะ มันกินดี จวด ตอนนี้ไซส์ใช้ได้อยู่ ไม่ได้มานานแล้วครับ ฝีมือตกไปเยอะ จวดไซส์มันจริงๆ กินเลย
ปลาโคตรแรงเลยอยู่นะ
ใช้ได้อยู่ นี่ อันนี้ไอ้เขี้ยว เขี้ยว มีเขี้ยวเลย คล้ายๆปลาจวดครับ ตัวมันยาว นี่
อะไรไอ้เขี้ยวมาไงนะ
นี่ มีเขี้ยวเลยเรียกไอ้เขี้ยว
มองไม่ค่อยเห็น
ไง
ไม่ค่อยเห็นมืดไม่เป็นไรหรอก
หามือ นี่ไงอื้อยัง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมคันอ่อนจังวะ
เฮ้ยวิ่งด้วย
บอกว่า
โอ้ยโป่งมั่ง
เฮ้ย
จวดใจ เขี้ยวเขี้ยว
เที่ยวใหญ่มาแล้วนี่วะ
ไอ้เขี้ยวใหญ่มา นี่ได้เขี้ยวใหญ่ครับ นี่ เห็นไหม ยาวนี่มีเขี้ยวข้างหน้าข้างล่างข้างบน อะไรเรียกว่าปลาไอ้เขี้ยว ตากแดดกินอร่อยครับนี่ กินคามือ ต่อเนื่องต่อเนื่อง ลูกเจี๊ยบ ทอดกรอบ น่าจะโดน
นะว่าตีเลย
เพราะว่าหน้านู้นเขาว่าเขาเบนก็เข้านะหน้าแถวเนี้ย
ใหญ่
เนี่ยแถวเนี้ย
หน้าเข้า
ลุงคนแก่แถวนี้ก็บอกมีลุงด้วย
ปลาผักจู ไอ้เขี้ยวมันจะวัด กินแรง เมื่อวานมันกินเบาๆเลย ต่อเนื่องเรื่องต่อเนื่อง
กินบ่อยอย่างว่านู้นอ่ะ
ตีไปหน้าเดียวนะหม้อเนี่ย
ตีไปไกลลองตีไกลดูไม้เนี่ยไกล ใหญ่ๆตีไปไกลเลยเนี่ย
ไอ้เขี้ยวเนี่ย เขี้ยวนะ โดนดิ ไอ้จวด ตรงนี้
ดึงโคตรดีเลยเมื่อกี้นะ
ฮะ
ดึงสวยมากดึงหนืดแบบดึง
นี่
ยาวๆเงี้ยไม่อยู่อ่ะ ไม่ผ่านเลยนี่
เอา
ไอ้ตัวนี้สวยเลย
เฮ้ย
ไอ้เขี้ยวใหญ่แน่นอนตัวเนี้ย
เฮ้ย คืออะไร
เขี้ยวใหญ่แน่นอน
หมุนหมุน กูได้ เฮ้ยไม่ใช่เขี้ยวในปลาตัวแบนนะปลาอะไรขาไก่อะ
ปลาสละ
ไอ้ เก็บให้หมดทอดกรอบ
ไม่แน่ครับอาจจะมาก็ได้
มันกินตั้งแต่ลงอ่ะ มา ควงมันเลย เอา ถูกไหม ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เลือกดีแล้วไม่ได้วัดเงียบไปเลยเยี่ยมหมดก็ อะไรป้ามันจะคมบานั้น
อะไรมันจะกินคามือขนาดนั้น
ไอ้เหี้ย
ใช้ได้อยู่ตรงนี้ใช้ได้อยู่ อะไรเนี่ยเขี้ยวมันเนี่ย ปั๊บเขี้ยวจริงด้วย ไอ้เขี้ยวไอ้เขี้ยว
มันบอกว่าจะขายให้มึง
ตัวเล็กอ่ะ
เออ
เท่าไหร่ที่เราซื้อมาเท่าไหร่350เหรอ
250ทีแรกมันเอาต้นเล็กขายให้อะไรผมไม่เอาต้นเล็กเล็กไป มันเลยเอาต้นใหญ่แบ่งมาให้ ใบเดียวต้นใหญ่ที่มันมาแบ่งมาออกหลอดแล้วบอกว่า เฮ้ย
ปลากินนั่นเนี่ยแต่ไซส์ไม่ดีเลย
มาอีกแล้ว
คู่มันเลย โกรธตายแพ้มัน
จวด
จวดเหมือนกัน ไอ้เขียวซะเลย เหี้ย วัดนี่รู้เลยอะตื้อปวดแดกอะ
ตื้อ
กึก ดูดอยู่ทางนู้นอะ
เนี่ยสองคันไม่ทันคันเดียวเนี่ยแน่นอนสุด
สองคันเสียของเลยนะ
ใช่เปิดกุ้งเลยอะ
โยเหี้ยอะไรอยู่นั่นแหละไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลมเสีย อยู่ใกล้หน่อยก็หยุดมือ ไป
จวด
ถ้ากระติกเนี่ยพันกิ้งหล่นเลยจริงอ่ะ พูดดีว่าเรากลัวทำไม แล้วใครจะหวานว่า ออกไปแล้วเนี่ยไม่ทันวัด
จวด ควงกันเลย
ได้เล็กอ่อนยังดูกูยังดูตัวนี้กูนะ
ไม่
เหยื่อหมดแล้วมั้งครับ จริงๆไม่วัดจะรอตัวใหญ่ๆ น้ำใส่ขึ้นใส่ขึ้น นั่นไง อ้าว
อ้าวรอวิ่งมาฟ้ามับ
อยากอยู่กับกูเหรอได้สิ ปล่อยไปหลายตัวแล้วเอามั่งดิ นี่มึงเคยโดนนี่ปวดป่ะเคยโดนยาก
จวดเลย มาอีกแล้วต่อเนื่อง จวด
วัดตัมโป้เหรอ
วัดเป็นโดน
เฮ้ย ไปดีนี่ว่าเล็กดิ
ไอ้นี่ข้างลาย
ประตู
ออดแอดออดแอด นี่ครับ
จะรู้จักว่าไง แหมนะต้นเผากัดโคตรแน่นเลยเหยื่อกระเด็นน่ะตุ๊บ กัดอะ
อยู่ไหมเนี่ยทิ้งคามือกำลังสาวขึ้นเดินอยู่นี่หว่า วิ่งวูดเลย
โอ้กูชักไม่ค่อยแม่นแล้วเนี่ย แม่นนาทีแรกเฮีย
ไหน
เกี่ยวเหยื่อใหญ่ไปเปล่าหรือจะเอาเตาใหญ่อะ แต่วัดไม่ติด
ตีผิดรูเนี่ยไม่ โอ้โหเห็นไหม
อีกเฮียอะไร พอพวกผิดรูเอาเลยเฮีย
ดึงเบ็ดลงไปเลยอะ
อยู่ไม่ใช่เหรอน่ะ
อยู่ไม่รู้อะไร น่าจะเป็นไอ้เขี้ยวนะทีนี้
มากินแรงๆให้เคี้ยว
ดึงเบ็ดบูดลงมาเลยอะ
นั่นนะ
ไซส์มีไซส์อยู่
เกี่ยวเลยจวด
เขี้ยว ไซส์กำลังดี เดี๋ยวโน่น
ปล่อยให้กลืนถึงไส้ไปเลย
ดึงอยู่เลยติดแล้วมั้ง คาเลยฮะ น่าจะมีไซส์อยู่เนี่ย ไม่มีอะควงมาเลย ไม่มีไซส์อยู่ เขี้ยวเขี้ยว อุ้ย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 
เฮ้ยรอยขมิ้นน้ำแดงมาแก้บนด้วยนะ
อุ้ย นี่จวดใหญ่
เวยคม เยี่ยมใหญ่เลย
เขียวเนี่ยยาวๆเนี่ย จวด
โอ้โห หน้าวัดแรงมากเลย หน้าวัดไม่ห่วงคนข้างหลังเลย
วัดเป็นโดน
แต่น่าได้เลยกูไปแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
วัดจุดติด
ไอ้หน้าหมุนแบบทำเวลาจัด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 เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่งพลอย
ใช่
เฮ้ยแม่มันหนักแล้ว
ปลากระเป้าปลากระเป้า ปลากระเป้าทะเล ดินดุดๆเดี๋ยวทำให้มันพองก่อน
โอ้โห
มันเกินให้เป้าอ่ะ
อยู่ไหมนะ
เกิน
จะพองไหมอะ
พองเดี๋ยวแกะมันออกก่อน มาปักเป้า ไม่พองแล้วผมบีบแรงเนี่ย ปักเป้าทะเล
ตั้งนานก็จะทันเอ้า วัดที่แรกเหมือนทันว่ะ
เขี้ยว อย่างเงี้ย
เที่ยว
โอ้นู่นปลาใหญ่ไล่กันไหมน่ะ ไหนวะ เออมีไฟมีไฟ
พวง
จวด
เขาหาได้มันใหญ่เนี่ยมันตัวใหญ่เลยเนี่ย
โอ้แน่นว่ะ
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่เว้ย
ตัวนี้แน่นเว้ย
นะวัดแม่นว่ะ
ยอมขึ้นน้ำด้วย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่ได้
เที่ยวเที่ยว
นี่
อยู่เลยจวด
จวด จวดเริ่มมีไซส์ เริ่มมีไซส์แล้วนะ
เที่ยวนี่ว่า
วัดไม่หยุดไม่หย่อน
โอ้ยเหี้ยกุ้งอยู่นู่นเบ้อเร่อเลย
ไหม มันกินตั้งแต่ตะกั่วลงน้ำอ่ะ
ไม่ทัน ทันไว้ก่อน
อีกแล้ว
อนุบาลมีน้อยเนี่ย เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย มีไซส์ไง
ใช่ มีไซส์ว่าพวง มีไซส์มีไซส์ เป้าอะไร
<laughs> มีไซส์
ปักเป้าว่าลวงไงปักเป้า <laughs> ขาดเลยเบ็ดอะ กัดเบ็ดขาด ครับวันนี้มาตกปลาทะเลก็ได้เยอะอยู่ครับนี่ ครึ่งกระติก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปหาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หาครับ ขอบคุณครับ